คุณตำรวจคะมีคนส่งข้อความมาให้หนูโอนเงินหนึ่งล้านบาทค่ะหนูจะทำไงดีคะ
ไม่เป็นไรนะคะ ทางเรามีวิธีแก้ให้คุณเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผู้ใดที่ส่งข้อความคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่น มีลักษณะเป็นการก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้รับข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ โดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้รับสามารถบอกเลิกหรือแจ้งความประสงค์เพื่อปฏิเสธการตอบรับได้โดยง่าย ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ
การรับมือจากจดหมายลูกโซ่นะคะทำได้โดย
ไม่ตอบข้อความ
ลบข้อความและไม่ส่งต่อนะคะ
และไม่ส่งต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ